สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีนานะคะ จากช่องมีนาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูมีสาระดีๆ ความรู้ดีๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ เนื่องจากว่าคลิปก่อนนะคะ ที่ครูได้ลง YouTube ไปนะคะ มันจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรียนกศนนะคะ คลิปก่อนนี่ก็คือจะเป็นเรื่องที่ว่า เอกสารสมัครเรียนกศนนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วทีนี้มีคนแบบว่าสนใจสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเรียนกศนนะคะ วันนี้ก็เลยจะทำเป็นแบบคลิปง่ายๆสั้นๆนะคะ มาให้ดูนะคะ ว่า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า ห้า วิธีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเรียนกศนยังไงนะคะ ให้จบตามเกณฑ์นะคะ ห้า วิธีเรียนกศนยังไงให้จบตามเกณฑ์นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้อง อันดับแรกเนาะว่าเรียนยังไงให้จบนะคะ อันดับแรกเลยต้องมาสมัครเรียนก่อนนะคะ วิธีการสมัครเรียนของกศนนะคะ ก็ครูก็จะแนะนำเลยว่าให้เรามาสมัครเรียนที่กศนใกล้บ้านนะคะ ซึ่งกศน จะเป็นกศนตำบลนะคะ กศนตำบลใกล้บ้าน ถ้าเกิดว่า คนไหนไม่รู้นะคะว่ากศนตำบลใกล้บ้านเนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงที่ไหนอยู่ตรงจุดไหนนะคะ เราก็สามารถสอบถามไปยังผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ก็อสมก็ได้นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอสมนะคะ เขาจะรู้ คือเราจะทำงานประสานงานกับ กับผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอสมเยอะมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้นะคะว่าอยู่ตรงจุดไหนนะคะ ทีนี้ทำไมครูถึงแนะนำว่าเออให้เราไปเรียนที่กศนใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าที่กศนใกล้บ้านน่ะ มันจะดีสำหรับตัวตัวนักศึกษาเองนะคะ เพราะว่า นักศึกษาจะต้องมีเวลามาเรียน มีเวลามาพบกลุ่มทำกิจกรรมนะคะ ตามตามที่ครูได้ได้ให้ข้อมูลไปเวลาเรามาสมัครเรียนนะคะ คือมันจะเป็นผลดีกับกับนักเรียนแล้วก็กับครูครูเองนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้กัน แล้วก็สามารถติดต่อประสานกันง่ายนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเอกสารคลิปก่อนเนี่ยครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าเอกสารในการสมัครเรียนมีอะไรบ้าง ก็ คร่าวๆนะคะ อย่างเช่น นักศึกษาจะต้องเตรียมใบ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็วุฒิเดิมนะคะ วุฒิเดิมก็อย่างเช่น ถ้าเกิดว่านักศึกษาจะสมัครเรียน จะสมัครเรียนม.ต้นนะคะ ของกศนนักศึกษาก็ต้องเตรียมวุฒิป หก มานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะสมัครเรียนม.ปลายของกศนนักศึกษาก็ต้องมีวุฒิม สาม มานะคะ แล้วก็เอกสารอย่างอื่นก็อย่างเช่น ถ้าเกิดว่านักศึกษามีใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนี้ยนักศึกษาก็ต้องแนบมานะคะ แล้ว เราก็ต้องไปดูที่ที่วุฒิของนักศึกษาด้วยอย่างเช่นวุฒิของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อหรือแม่นะคะที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วมันไม่ตรงไม่ตรงกับทะเบียนบ้านของเรานักศึกษาก็ต้องแนบ บัตรเอกสารสำคัญของผู้ปกครองด้วยนะคะ ให้มันตรงกับเอกสารของเรานะคะ แล้วทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีแบบพิเศษเลยสำหรับนักศึกษานะคะที่แบบ เอ่อเรียนจบเรียนจบเหมือนเรียนเรียนแบบมมสองมสองครึ่งเงี้ยค่ะมสองครึ่งเงี้ยแล้วนักศึกษาต้องการที่จะเทียบวุฒิใช่ไหมคะเทียบแบบเทียบเกรดน่ะให้ให้เรียนแบบจบเร็วขึ้น นักศึกษาก็จะต้องแบบว่าไปทำเรื่องลาออกจากโรงเรียนเดิมนะคะ ที่เราเรียนอยู่นะไปทำเรื่องลาออก แล้วนักศึกษาก็เอาวุฒิมสองครึ่งมสองของเรานะค่ะมา มามายื่นพร้อมตอนที่สมัครเรียนเลย เพราะว่าครูกศนนะคะเขาจะทำการเทียบ เทียบเทียบผลการเรียนเทียบเกรดให้เราก็จะได้เรียนแบบว่าจบไวขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะไปอธิบายต่อในในคลิปหน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนักศึกษาออกกลางคันนะคะ ส่วนคลิปนี้เอาเป็นแบบห้าวิธีนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอันแรกครูบอกไว้แล้วนะว่าข้อหนึ่งนะคะที่บอกไปก็จะเป็นในเรื่องของการรับสมัครการสมัครเรียนนะคะ การสมัครเรียนของนักศึกษาเอง ซึ่งการสมัครเรียนของนักศึกษาก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของเอกสารสมัครเรียนนะคะ อันที่สองก็คือการลงทะเบียนเรียน การลงทะเบียนเนี่ยคุณครูเขาก็จะมีแผนการลงทะเบียนเรียนให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็จะต้องกรอกใบสมัครเองกรอกใบลงทะเบียนเรียนเองตามแผนที่ครูให้ตามแผนที่ครูให้นะคะมันมันก็จะไม่ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวครูก็จะอธิบายตอนที่เราไปสมัครเรียนนะคะ อ่าแล้วนักศึกษาก็เตรียมพร้อมในการที่จะมาประถมนิเทศนะคะ สมัครเรียนเสร็จก็รอประถมนิเทศก่อนเปิดภาคเรียนเรียนนะคะ ตอนนั้นคุณครูเขาก็จะบอกว่าเออ เรียนเป็นยังไงบ้างต้องทำยังไง เราก็จะต้องมีการแลกเอ่อเบอร์โทร เบอร์โทรแลกไลน์เอ่อเบอร์โทรแลกไลน์หรือไม่ก็ Facebook ครูกับนักเรียนนะคะที่เราที่เราสมัครเรียนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีกลุ่มครูเขาก็จะมีกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซกลุ่มอะไรของเขานะคะ เพราะว่าเวลามีกิจกรรมมีอะไรครูเขาก็จะไปโพสต์ตรงตรงนั้นตรงกลุ่มนะคะ นักศึกษาทุกคนก็จะเห็น เห็นโพสต์เห็นไลน์เห็นกลุ่มน่ะมันก็จะง่ายในการติดต่อกันนะคะ เพราะว่าบางทีแบบ ให้เบอร์โทรครูโทรตามโทรอะไรบางทีนักศึกษาเปลี่ยนเบอร์บ่อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ มันมันก็จะมีปัญหาในการติดต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ติดต่อกันหลายๆช่องทางไว้จะดีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่านักศึกษาเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรก็แจ้งครูหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นผลเป็นผลดีกับตัวนักศึกษาเองเนาะ เพราะว่าบางทีแบบครูก็จะตามนักเรียนเอ่อตามนักศึกษามามาร่วมกิจกรรม มาร่วมเข้าค่าย มาร่วมกิจกรรมกปช มีการนัดแนะเกี่ยวกับเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นผลดีกับเราเองเนาะ ทีนี้อันแรกผ่านไปแล้วอันที่สองนะคะ อ่าห้าวิธีวิธีที่สองนะคะก็คือเรื่องเอ่อนักศึกษานักศึกษาเนี่ยกับครูนะคะต้องสัมพันธ์กัน เรื่องครูกับนักศึกษาต้องสัมพันธ์กันยังไง เพราะว่า นักศึกษาเวลาเราเราเรียนเราสมัครเรียนกับครูคนไหนนะคะ ครูคนนั้นเขาเรียกเขาจะเรียกว่าครูประจำกลุ่มเนาะหรือว่าครูกศนนะคะเขาเรียกว่าครูประจำกลุ่ม ครูประจำเราอะ เอ่อจะต้องดูแลเราตั้งแต่วันที่เราสมัครตั้งแต่ตอนที่เราสมัครเลยสมัครเรียนไปจนถึง เอ่อในเรื่องของการจบหลักสูตรครูคนนั้นนะคะเขาจะไม่เปลี่ยนนะเขาจะไม่เปลี่ยนเหมือนเหมือนในระบบเหมือนในระบบใช่ไหมคะก็จะมีครูประจำชั้นเนาะครูประจำชั้นปหนึ่งอ่าเอ้ยไม่ใช่ครูประจำชั้นมหนึ่งนะคะมหนึ่งมหนึ่งครูครูคนนี้พอขึ้นมสองอ่ะเปลี่ยนครูอีกละพอขึ้นมสามเปลี่ยนครูอีกละเนี่ยค่ะแต่ว่าครูกศนเนี่ยเขาจะดูแลเราตั้งแต่ วันที่เราสมัครดูแลเราตั้งแต่เทอมที่เราสมัครเลยเทอมหนึ่งเทอมสองเทอมสามเทอมสี่จนเราจบนะคะเพราะฉะนั้นเรากับครูต้องมีปฏิสัมพันธ์กันคือ ทิ้งเบอร์โทรทิ้งไลน์ทิ้งเฟซทิ้งอะไรทุกอย่างนะคะที่เป็นของส่วนตัวของเราให้กับคุณครูคนนั้นนะคะ คุณครูเขาก็จะดึงเราเข้ากลุ่มเขาก็จะมีกลุ่มของเขาเองอะค่ะกลุ่มครูนะคะแล้วก็นักเรียนอีกสี่สิบคนหรือไม่ก็แปดสิบคนนะคะเข้ากลุ่มนั้นเราก็จะมีปฏิสัมพันธ์คุยกันระหว่างครูกับนักเรียนคุยกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่า นะคะแล้วอันที่สามนะคะห้าวิธีวิธีที่สามคือ เอ่อเราจะต้องรู้ว่าระดับการศึกษานะคะเกี่ยวกับระดับการศึกษาของกศนนะคะมันก็จะมีแบ่งออกเป็นสามระดับด้วยกันนะคะ ก็คืออ่ะเขาจะแบ่งเป็นหนึ่งระดับประถมศึกษา เอ่อแล้วก็มต้นมปลายก็คือเอ่อมัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายอย่างเงี้ยค่ะ เอ่ออย่างเช่นถ้าเกิดว่าในระบบใช่ไหมคะเขาจะเป็นแบบปหนึ่งปสองปสามเนาะเอ่อจนถึงปหกแต่ว่าในในกศนนะคะเขาจะเรียกแบบเรียกควบเลยก็คือถ้าเรามาสมัครเรียนแบบถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่มีวุฒิอะไรมาเลยนะคะแบบว่ามาเริ่มเริ่มเรียนใหม่เนี่ยหนูจะต้องเรียนเอ่ออย่างที่ถามกันเข้ามานะคะว่าถ้าหนูไม่มีวุฒิอะไรเลยเนี่ยหนูจะเริ่มเริ่มเรียนปหนึ่งใหม่เลยเหรอคะหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ คือกศนเขาจะเรียกอ่า เรียกควบอะค่ะเป็นแบบเรียนแบบบูรณาการเนาะก็คือแบบ เรียกประถมศึกษานะคะเราก็ต้องสมัครเรียนตั้งแต่ประถมศึกษาของกศนนะคะโดยระยะเวลาในการเรียนแต่ละระดับนะคะเขาจะแบ่งออกเป็นระดับละสองปีนะคะ ใครที่ไม่มีวุฒิอะไรมาเลยก็ต้องมาเริ่มเริ่มเรียนประถมใหม่นะคะใช้เวลาเรียนสองปีเสร็จแล้วจบจบประถมของกศนอยากจะต่อมต้นก็ต่อมต้นของกศนก็เพิ่มมาอีกสองปีนะคะก็ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ก็เพิ่มเพิ่มมาอีกสองปีนะคะเพิ่มมาอีกสองปี เอาทางนี้ เอาแยกสีให้อ่ะ เอ่อประถมสองปีมต้นอีกสองปีเป็นสี่ปีแล้วใช่ไหมคะ ขอต่อมปลายต่อเลยค่ะอ่าเรียนจบแต่ว่าเราต้องจบทีละระดับก่อนนะคะได้วุฒิอะไรออกมาเสร็จสับปั๊บ แล้วถึงจะต่อเรียนต่อได้ทีนี้เนี่ย เอ่อใช้เวลาเรียนของกศน หกปีเลยนะคะหกปีถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีวุฒิอะไรมาเลยใช้เวลาเรียนอยู่หกปีนะคะถึงจะจบมปลายของกศนแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเรียนจบคุณครูคะแต่ว่าหนูเรียนจบป หก มาแล้วในระบบค่ะแต่ว่าหนูแบบว่าอายุสิบห้าปี ยังไม่ได้ต่อที่ไหนเลยค่ะยังไม่ได้ต่อมต้นมสามในระบบที่ไหนเลยเราก็มาสมัครเรียนมต้นของกศนนะคะ จบมต้นของกศนแล้วต่อมปลายเนี่ยมันก็จะใช้เวลาอยู่สี่ปีนะคะในการจบเห็นไหมคะ เกี่ยว เข้าใจไหมคะเข้าใจเนาะเข้าใจนะคะเข้าใจนะอ่าโอเคเข้าใจนะ ครูก็เข้าใจเหมือนกัน ครูก็เข้าใจเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ นักศึกษาคนที่จบป หก มานะคะป หก มาในระบบแล้วนะคะจะมาต่อกศนมต้นสองปีมปลายสองปีเป็นสี่ปี เอ่อคนนั้นถึงจะจบมปลายกศนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อหนูจบมีวุฒิมสามมาแล้วแล้วก็มาต่อมปลายกศนเลยค่ะใช้เวลาเรียนแค่สองปีจบนะคะ ทีนี้ความยากง่ายแล้วก็ความเข้าใจของนักศึกษาว่าแต่ละระดับ แต่ละแบบการเรียนแบบว่าระดับระดับเอ่อมต้นเนี่ยยากไหมเรียนยังไงนะคะประถมเรียนยากไหมมต้นเรียนยากไหมมปลายเรียนยากไหมจริงๆเนี่ย ในเรื่องของการเรียนรูปแบบการเรียนอะไรเหมือนกันหมดนะคะเหมือนกันหมดแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่แบบ หลักสูตรเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหนังสือเรียนวิชาที่เรียนนะคะหน่วยกิตที่เรียนแตกต่างกันค่ะ คือประถมเนี่ย ประถมเนี่ย สมมติว่า เราจะใช้เวลาเรียนสองปีเท่ากันหมดใช่ไหมคะใช้เวลาเรียนสองปีเท่ากันหมดทีนี้ เอ่อสองปีใช้เวลาเรียนอยู่สี่ภาคเรียนค่ะระดับละสี่ภาคเรียนนะคะระดับ ละระดับละสี่ภาคเรียนประถมก็สี่ภาคเรียนมต้นก็สี่ภาคเรียนมปลายก็สี่ภาคเรียนแต่ความแตกต่างมันก็คือว่า เอ่อหนังสือที่เรียนแล้วก็หลักสูตรที่เรียนวิชาที่ลงทะเบียนเรียนมันจะมีความแตกต่างกันประถมจะเรียนน้อยหน่อยอ่ามต้นก็เพิ่มขึ้นมปลายก็เพิ่มขึ้นทีนี้ครูเขาก็จะแจ้งในวันที่เรามาประถมนิเทศนะคะว่าเรียนเป็นยังไงถ้าเกิดว่าครูพูดอะไรเยอะแบบเกี่ยวกับเรื่องเรียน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 กลัวนักศึกษาปวดหัวกลัวแบบว่าคิดว่าโอ้คือเรียนยากแท้คือแบบอันนี้หลายแท้คือนี่แท้แท้แท้เดี๋ยวเดี๋ยวจะท้อกันนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันวันประถมนิเทศจะอาจจะเยอะกว่านี้นะหรือว่าอาจจะรีแลกซ์กว่านี้จริงๆน่ะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการอธิบายเกี่ยวกับการเรียนกศนที่เราจะต้องเข้าใจนะคะที่เราจะต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าถ้าเรามาสมัครเรียนกศนแล้วเราจะต้องมาเจออะไรบ้างนะคะ อ่าทีนี้ครูจะอธิบายว่า เราใช้เวลาเรียนระดับละสองปีแล้วอย่างอันนี้จะเป็นภาคเรียนแรกนะภาคเรียนที่หนึ่งเอ่อภาคเรียนที่สอง สาม สี่เนี่ยจบตามเกณฑ์แน่นอนถ้าเกิดว่าเราทำตามวิธีนี้นะ อย่างภาคเรียนแรกอ่าเทอมแรกเลยเนี่ยสีน้ำตาลเราสมัครเรียนเข้ามาแล้วเรากรอกใบสมัครด้วยตัวเองเราเอกสารเราครบอ่าก่อนอื่นเอกสารในการสมัครเรียนที่ครูพูดก่อนหน้านั้นน่ะเอกสารสมัครเรียนเราครบ เรามากรอกใบสมัครด้วยตัวเอง เรากรอกใบลงทะเบียนเรียนด้วยตัวเองเรามาปฐมนิเทศนะคะ แล้วก็ติดตามครูนะติดตามครูสอบถามเรื่องเรียนอะไรกับครูต่างๆนะคะ แล้ว แล้ว ครูเขาก็จะนัดเราทำมาเรียน เขาก็จะนัดสัปดาห์หนึ่งอ่ะสัปดาห์หนึ่งครูเขาก็จะนัดเรามาเรียนนะคะสัปดาห์ละสัปดาห์ละหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งครั้งอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะคะ หรือไม่ก็ ครูเขาก็จะมีวิธีการเรียนของเขาเราก็ต้องติดต่อสอบถามกันให้เข้าใจในวันที่มาสมัครเรียนหรือไม่ก็ตอนที่เรามาปฐมนิเทศนะคะ ทีนี้ เรื่องเรียนแล้วก็มันก็จะมีใบงานกรตในเรื่องของการส่งงานนะคะแล้วก็กิจกรรมกพช ซึ่งกิจกรรมกพชเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองร้อยชั่วโมง ทั้งสองปีนะคะให้ให้เราเก็บเก็บให้ครบ ครูเขาจะแนะนำเองค่ะไม่ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะคะว่าหนูจะครบไหมหนูจะยากไหมอะไรเงี้ย อันนี้ห้าสิบกิจกรรมกพชห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนะคะเทอมละห้าสิบ ติดต่อครูเลยค่ะสอบถามครูเลยค่ะมีอะไรสงสัยเนี่ยเราเราถามครูที่เราสมัครเรียนนะเราถามครูที่เราสมัครเรียนเพิ่มเติมนะคะ แล้ว สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสอบ เอ่อเรียนเสร็จในแต่ละเทอมเราก็ต้องมีงานมีอะไรส่งครูนะคะ เอ่อแล้วก็สอบเก็บคะแนนทีนี้อีกอันนึงก็คือว่าสอบปลายภาคในแต่ละเทอมสอบปลายภาคปลายภาคปลายภาค ในเรื่องของการสอบปลายภาคนะ เนี่ย สำคัญเลยนะคะนักศึกษาบางคนแบบ มาเรียนมากิจกรรม มาพบกลุ่มมาอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ย เอ่อพอจะสอบปลายภาคเนี่ยแบบดันไม่สบายเทอมนี้ไม่สบายไม่ได้สอบเลย แล้วถามว่าหนูจะจบเทอมไหนคะมันก็จะทดทดออกไปอีกค่ะทดกลับไปแทนที่จบภาคเรียนแทนที่จะครบเอ่อเรียนเรียนแค่สี่ภาคเรียนจบภายในสองปีใช่ไหมคะมันก็จะเพิ่มมาละ เทอมนี้ไม่ได้มาสอบเพิ่มอีกแล้วเป็นห้าเทอมเธอจะจบนะ แล้วทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าอีกกรณีหนึ่งเทอมนี้ไม่ได้สอบเทอมแรกไม่ได้สอบเทอมที่สองหนูไม่ได้สอบแล้วทำไง ครูเขาก็จะพักการเรียนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ขาดสอบสองเทอมติดต่อกันเนี่ยขอพักการเรียนเลยนะคะขอพักการเรียนให้เธอไป ให้เธอไปแบบว่าไปเตรียมพร้อม ไป ไปคิดมาให้ดีๆอะว่าจะเรียนต่อหรือว่าเอายังไงกับชีวิตเอาพูดง่ายๆไปแบบ ไปพักก่อนเลยกลับไปพักไปพักก่อนนะคะไปพักก่อน แล้วค่อยว่ากันนะคะ แล้วอ่ะยังไม่จบนะคะเกี่ยวกับเรื่องสอบ เพราะว่ามันมันสำคัญจริงๆ นักศึกษาจะได้เข้าใจ จะได้เข้าใจว่าก่อนที่เราจะมาเรียนกศนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ภาคเรียนแรกถ้าเกิดว่ามาสอบสมสมมติว่ามต้นเนี่ยลงลงทะเบียนเทอมเทอมแรกนี่ห้าวิชาสมมตินะคะ ห้าวิชาอาจจะได้สอบเสาร์อาทิตย์สองวันเงี้ยคือตารางสอบมันจะได้สอบเสาร์อาทิตย์สองวันหรือไม่ก็หนึ่งวันนะคะ แล้วเอ่ออาจจะแบบว่า เอ่อห้าวิชาเนี่ยสอบไม่ครบสอบแค่สามวิชาค่ะสี่วิชาเหลือแค่หนึ่งวิชาเนี่ย หนูจะจบสี่เทอมสี่เอ่อสองปีกับเพื่อนไหมคะ ตอบไม่ได้นะคะอาจจะไม่จบนะคะเธออาจจะได้ลงทะเบียนเรียนเพิ่มห้า ห้าเทอมเทอมที่ห้าต่ออีกนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนการสอบก็เป็นสิ่งสำคัญนักศึกษาต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการการมาเรียนแล้วก็การสอบดีๆนะคะวางแผนชีวิตตัวเองดีๆดูตารางสอบดีๆอย่างตารางสอบเวลาเราไปสมัครเรียนเนี่ยเทอมเทอมที่จะจะถึงเนี่ยมันจะเป็นเทอมหนึ่งทับหกสามคือปีสองห้าหกสามเป็นภาคเรียนแรกนะคะ เขาจะสอบวันไหนเนี่ยเรารอติดตามนะคะว่าสอบวันไหนเราทำตารางของเราไว้เลยนะคะห้ามห้ามขาดห้ามลืมห้ามมาสายเด็ดขาดนะคะเพราะเรื่องเรียนเป็นสิ่งสำคัญ อ่านะคะ อันนี้อันนี้เกี่ยวกับเรื่องเรียนเนาะแล้วเทอมแรกเนี่ยเรียนคือแต่ละเทอมมันเรียนเรียนเรียนเหมือนกันนั่นแหละค่ะลงทะเบียนเรียนวิธีการเรียนเหมือนกันสำคัญก็คือเรื่องของการสอบนักศึกษาต้องให้ความสำคัญของการสอบนะคะอย่าลืมนะ ส่วนใครที่บอกว่าสอบครบเนี่ยแล้วมาเรียนอะไรครบเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเทอมหนึ่งสอบครบสอบครบเทอมสองสอบครบเทอมสามสอบครบแล้วเทอมที่สี่เนี่ยอันนี้สำคัญเลยเทอมที่สี่เทอมสุดท้ายที่เราจะจบนะคะมันจะได้สอบ เอ็น เน็ต ด้วย เอ็น เน็ต ก็เหมือนแบบการเอ่อถ้าเหมือนในระบบก็คือเป็นเหมือนการสอบ โอ เน็ต นะคะวัดผลประเมินผลระดับชาตินะคะ สำหรับคนที่จะจบเนี่ยจะได้สอบนะคะของกศน.เพราะฉะนั้น จะได้สอบสองครั้งก็คือสอบ เอ็น เน็ต แล้วก็สอบปลายภาคใหญ่นะคะ แล้วก็สักสัปดาห์หนึ่งนะคะก็รอ ก็รอคะแนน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 สอบปลายภาคออกเนี่ยครูเขาก็จะแจ้งเราเองว่า เอ่อคนนี้จะจบแล้วนะก็รอมาเขียนยื่นคำร้องขอจบนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเอ่อห้าวิธีนะคะอันนี้ยังไม่หมดเลยนะห้าวิธีในการเรียนกศนนะคะ ส่วนวิธีที่สี่นะคะเป็น เอ่อเรียนยังไงบ้างเรียนยังไงบ้างแต่ละเทอมซึ่งครูได้อธิบายรวบเข้าไปในในเรื่องของที่สามแล้วนะคะ เอ่อส่วนอันที่ห้านะคะก็คือการเรียนการเรียนการสอบเอ่อกพชใบงานกลต ก็ให้เราทำส่งมันก็ควบอยู่ในเรื่องของที่สามนะคะไม่ยากนะคะ ทีนี้ถ้าเราเรียนถ้าเรามาเรียนมาเอ่อมาเรียนครบ มาสอบครบกิจกรรมเราครบส่งใบงานกลต เอ่อทุกอย่างนะคะ ครบเราจะไม่มีปัญหาเลย เราก็จะจบปกติ สอง ปี สี่ ภาคเรียนนะคะ คลิปครูจะอธิบายไว้คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ในในช่องของครูนะคะ ช่องนี้หรือไม่ก็เราก็ไปเจอกับครูที่เราสมัครเรียนนะคะ ไปเจอกับครูที่เราสมัครเรียนนะคะ ในในเขตในตำบลใกล้บ้านของเราแล้วกันนะคะ ยังไงนะคะ คลิปนี้ ครูก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ อาจจะมาตอบ คือแบบใครที่สงสัยครูก็พยายามตอบแบบว่าตอบตอบใน ในในโพสต์ในโพสต์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะคลิปนี้อาจจะมาช้าหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็เอ่อกับ ยังไงก็ครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่คิดที่จะเรียนกศนนะคะ ก่อนอื่นเราคิดได้แล้วแล้วก็ลงมือทำนะคะ เรื่องการเรียนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะภาวะเศรษฐกิจไหนก็ตาม สุดท้ายเนี่ยลงทุนกับตัวเองสำคัญที่สุดนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้เราเรียนจบตามเกณฑ์ที่เรามุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจไว้ ครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าคนนั้นจะทำงานที่ไหนเป็นเอ่ออยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ จะสมัครเรียนกับใครที่ไหนก็ตามนะคะ ครูขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้เราจบตามเกณฑ์ ขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะคะ จบตามเกณฑ์นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงขอกำลังใจนะคะ ให้สากดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ เพื่อครูจะได้ออกคลิปดีๆแบบนี้มาให้นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ครูจะทำเป็นแบบ สำหรับคนที่จะเทียบเทียบวุฒิจบนะคะ กศน.ว่าทำยังไงนะคะ คือออกกลางคันน่ะ จะมาเรียนกศน.น่ะ จะต้องทำยังไงนะคะ เจอกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ